สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาฝึกโยคะสั้นๆ เน้นการนั่งเป็นหลัก ในชุดท่านี้จะเหมาะสำหรับทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ต้องการบรรเทาอาการปวดตึงสะโพกหลังหรือขาด้านใน และคนที่อยากฝึกเปิดสะโพกแบบเบาๆ ท่าต่างๆ จะช่วยยืดกล้ามเนื้อรอบสะโพกหลังและขาด้านใน เพื่อให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้น เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกด้วยกันเลยค่ะ เริ่มด้วยท่านั่งในท่าสุขาสนะ หรือ Easy Pose ให้เรานั่งหลังตรง สะโพกมั่นคง ไหล่ผ่อนคลายลง มือวางบนเข่า ให้ร่างกายเริ่มสงบ และลองโฟกัสที่ลมหายใจ หายใจเข้าช้าๆ ผ่านจมูก ลมหายใจไหลลงไปตามลำคอ ผ่านอก ลงไปยังกระบังลม กระบังลมค่อยๆขยายออกเหมือนหน้าท้องค่อยๆยกขึ้น หายใจออกช้าๆ ปล่อยความตึงเครียดและความกังวลออกไปกับลมหายใจ ทุกครั้งที่หายใจเข้า เติมพลังและความสงบให้กับร่างกาย ทุกครั้งที่หายใจออก ปล่อยสิ่งที่เกร็งและหนักในร่างกายของเราออกไป ให้ลองสังเกตความรู้สึกในร่างกาย หลัง คอ และไหล่ มือของเราจะรู้สึกถึงความเบา ความสงบ และความสมดุลของร่างกาย ท่านั่งเริ่มต้นนี้จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรา และทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ช่วยให้จิตใจสงบมากขึ้น ปรับสมดุลพลังงาน ให้เราพร้อมรับมือกับวันใหม่ หรือพักฟื้นหลังจากเราทำงานมาอย่างหนัก เดี๋ยวต่อไปเราจะมาฝึกท่า Seat Eagle Arms ค่ะ หรือท่านั่งไขว้แขนแบบนกอินทรี โดยเรายังคงนั่งหลังตรง และค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างของเราตรงไปข้างหน้า ให้แขนขวาทับแขนซ้าย และพับแขนทั้งสองข้างของเราขึ้น ให้ข้อศอกไขว้เข้าหากันเบาๆ แล้วประสานมือ หรือประกบฝ่ามือให้ชิดกันตามความสบายของร่างกายเลยค่ะ จากนั้นค่อยๆกดข้อศอกลงใกล้หน้าอก ให้รู้สึกถึงการยืดของไหล่สะบักและแขน พร้อมกับให้เราหายใจเข้า ยืดอกขึ้นเล็กน้อย หายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และคอ ค้างอยู่ในท่านี้ประมาณ 2-3 ลมหายใจ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าให้เราลองเติมความยาวให้กระดูกสันหลัง โดยการยืดลำตัวขึ้น และทุกครั้งที่เราหายใจออก ให้เราปล่อยความตึงและความเกร็งของร่างกายออกไป ให้รู้สึกถึงความสบาย และความคลายตัวที่ค่อยๆไหลลงมาตามแขนและไหล่ จากนั้นให้เราคลายค่ะ สลับข้างค่ะ ใช้แขนซ้ายทับแขนขวา และเราทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราสลับข้างแล้วแขนซ้ายทับแขนขวาและเรางอข้อศอกขึ้นค่ะ ประกบฝ่ามือเข้าหากัน ให้เรารู้สึกถึงการยืดและผ่อนคลายของทั้งสองข้างค่ะ และให้เราค้างอยู่ในท่านี้พร้อมกับลมหายใจ สังเกตความแตกต่างของกล้ามเนื้อไหล่และแขน ให้เรารู้สึกถึงความเบาและคลายตัวในบริเวณสะบักและหลังส่วนบนค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยืดลำตัวขึ้น หายใจออกข้อศอกของเราลดลงและใกล้ชิดหน้าอกมากที่สุดเป็นการเพิ่มการยืดของช่วงสะบักของเราค่ะ ท่านี้จะสามารถผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และคอ รวมถึงช่วยลดความตึงจากการนั่งทำงานนานๆ ทำให้ร่างกายรู้สึกเบาสบายและคลายตัว หายใจเข้าช้าๆ และหายใจออกรับรู้ช่วงการยืดของไหล่สะบักและแขนของเราค่ะ ทำให้เราเกิดสมาธิและความชัดเจนในจิตใจ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกค่อยๆผ่อนคลายค่ะ คลายแขนของเราออกมาค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกท่า Seat Shoulder Opener ค่ะ หรือท่านั่งเปิดไหล่ โดยเริ่มจากท่านั่งของเราที่เรานั่งอยู่แล้วนะคะ ไหล่ผ่อนคลายลงให้ร่างกายรู้สึกสงบ จากนั้นอ้อมแขนของเราไปทางด้านหลังประสานนิ้วมือเข้าหากัน ถ้าใครหัวไหล่ตึงใช้ผ้าเพื่อช่วยยึดมือทั้งสองข้างเข้าหากันได้ค่ะ ยกอกขึ้นเล็กน้อย ผ่อนคลายหัวไหล่ลง รู้สึกถึงการยืดของหน้าอกไหล่และกระดูกสันหลังส่วนบน หายใจเข้าเติมความยาวให้กระดูกสันหลัง ยืดตัวขึ้น หายใจออกพร้อมกับเหยียดแขนทั้งสองข้างของเราให้ตรงเปิดหน้าอกออกไปตามแรงลมหายใจ ค้างไว้ค่ะ ประมาณ 2-3 ลมหายใจทุกครั้งที่เราหายใจเข้า รู้สึกถึงช่องอกเปิดกว้าง และทุกครั้งที่เราหายใจออก ผ่อนคลายไหล่และแขนให้สบาย ให้ความรู้สึกเบาสบายและคลายตัว ไหล่และหลังส่วนบน รักษาหลังของเราให้ตรง ไม่ค่อม ท่านี้นอกจากจะช่วยเปิดหน้าอกและไหล่ ยังสามารถช่วยปรับท่าทางของเราให้ตรงได้ด้วย ช่วยลดความตึง ความเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าอกไหล่และหลังส่วนบน ช่วยให้ระบบหายใจของเราทำงานได้ลึกขึ้น จะเหมาะมากสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆ หรือรู้สึกไหล่และหลังตึงมากๆ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกค่อยๆปล่อยมือคลายมือคลายท่า ต่อไปเราจะมาฝึกท่า Seat Wide Legs Forward Fold ค่ะ ให้เราแยกขาของเราทั้งสองข้างกางกว้างออกไปทางด้านข้างค่ะ ให้เรานั่งหลังตรงค่ะ จากนั้นค่อยๆโน้มตัวไปทางข้างหน้าช้าๆ ถ้าใครยืดหยุ่นสูงนะคะ วางมือคว่ำลงบนพื้น และค่อยๆเหยียดตัวและแขนตรงไปทางด้านหน้า แต่ถ้าใครตึงมากให้วางข้อศอกลงค่ะ และปล่อยคอและไหล่ให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆค่ะ ให้กระดูกสันหลังยาวขึ้น หายใจออก ให้เราค่อยๆโน้มลำตัวไปทางข้างหน้าช้าๆ ลึกอีกหน่อย ตามแรงลมหายใจของตัวเองค่ะ ให้ลองสังเกตความรู้สึกยืดของหลัง เอว และด้านในต้นขาของเรา ค้างอยู่ในท่านี้ประมาณ 2-3 ลมหายใจโดยที่ไม่ฝืนร่างกายและร่างกายจะต้องไม่เจ็บค่ะ ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายสะโพกค่ะ คลายความตึงของสะโพกหลังส่วนล่าง และต้นขาด้านใน เปิดกระดูกสันหลังให้ยืดเต็มที่ ปรับสมดุลร่างกาย และช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้สึกเบาและคลายความเกร็งของร่างกายได้ดีค่ะ ท่านี้เหมาะสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆ หรือรู้สึกหลังและสะโพกตึงมากๆ ให้ทำท่านี้ได้ตามความต้องการของตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลา หายใจเข้าค้างท่า หายใจออกปล่อยลมหายใจยาวๆ จากนั้นค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ให้เราสังเกตความแตกต่างระหว่างร่างกายที่ตึงก่อนฝึก และความรู้สึกเบาสบายของร่างกายหลังจากการฝึก ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฝึกการหายใจแบบนาดิโชเดนปรานายามะค่ะ หรือการหายใจสลับรูจมูกให้เราค่อยๆเก็บขาเข้ามาอยู่ในท่านั่ง Easy Pose ค่ะ หรือสุขาสนะค่ะ การฝึกลมหายใจแบบนาดิโชเดนจะเป็นการฝึกที่ช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกาย จะคลายความเครียดและเพิ่มความสงบของจิตใจ เมื่อเรานั่งหลังตรงแล้ว ให้เราผ่อนคลายหัวไหล่ลงมือซ้ายเราวางบนตักค่ะยกมือขวาขึ้น นิ้วโป้งเราจะใช้ปิดรูจมูกด้านขวา และนิ้วนางเราจะใช้ปิดรูจมูกด้านซ้าย และค่อยๆหลับตาลงค่ะ ยกนิ้วโป้งขึ้นปิดรูจมูกด้านขวาหายใจเข้าลึกๆผ่านรูจมูกด้านซ้าย หายใจเข้าเต็มปอดเต็มที่แล้วปิดรูจมูกด้านซ้ายด้วยนิ้วนาง และกลั้นลมหายใจโฮลมหายใจไว้ รู้สึกถึงลมหายใจอยู่ภายใน และพลังเริ่มไหลเวียนทั่วร่างกาย จากนั้นค่อยๆเปิดรูจมูกด้านขวาปล่อยลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆผ่านรูจมูกด้านขวาอีกครั้งหนึ่ง และปิดรูจมูกด้านขวาไว้ โฮลมหายใจเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นหายใจออกเปิดรูจมูกด้านซ้าย ปล่อยความตึงเครียดออกไปกับลมหายใจ นี่คือหนึ่งรอบของนาดิโชเดนปรานายามะค่ะ ให้เราทำซ้ำๆแบบนี้อีกประมาณ 5 รอบค่ะ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า จะรู้สึกว่าพลังและความสงบเข้ามาเติมเต็มร่างกาย ทุกครั้งที่เราหายใจออก ปล่อยความเครียดความตึงสะสมของเราออกไปกับลมหายใจ ตามจังหวะลมหายใจของตัวเองได้เลยนะคะ การฝึกสลับรูจมูกแบบนี้จะช่วยปรับพลังงานในร่างกายของเราได้ดี โดยทำให้ระบบประสาทของเราสงบและผ่อนคลายค่ะ จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่เพื่อความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า หรือทำเป็นพักเบรกช่วงบ่ายเพื่อให้ร่างกายและจิตใจที่เหนื่อยล้าของเรารู้สึกเบาสบาย ระหว่างการฝึกนะคะ ให้เราลองสังเกตความรู้สึกในตัวเองอย่างตั้งใจ รู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆเกิดขึ้น รู้สึกถึงความเบาสบายของร่างกาย เหมือนพลังงานในตัวของเราเริ่มไหลเวียนอย่างสมดุลผ่านรูจมูกซ้าย ไปรูจมูกด้านขวา ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าพลังงานและความสดชื่นของเราจะมาเติมเต็มร่างกาย ทุกครั้งที่เราหายใจออกความเครียดและความตึงสะสมจะถูกปลดปล่อยออกไป ทำต่อเนื่องอย่างช้าๆ ตามลมหายใจของตัวเองได้เลยค่ะ ให้เวลาร่างกายและจิตใจของเราปรับสมดุลอย่างเต็มที่ จะรู้สึกพร้อมสำหรับกิจกรรมต่อไปหรือพักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากการฝึก เมื่อทำครบแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆวางมือลงค่ะ ยังคงหลับตาเบาๆอยู่ ให้เราลองสังเกตความรู้สึกในร่างกาย รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ความเบาสบาย และความสงบที่ไหลเข้ามา ให้เราลองสังเกตว่าหลังผ่อนคลาย ไหล่คลายตัว คอรู้สึกเบา ลมหายใจช้าลงอย่างเป็นธรรมชาติ โยคะฟื้นฟูไม่เพียงช่วยคลายความตึงของร่างกาย แต่ยังช่วยผ่อนคลายจิตใจ ลดความเครียด และปรับสมดุลพลังงานของเรา ทำให้เรารู้สึกสดชื่น เต็มไปด้วยพลัง และพร้อมสำหรับวันใหม่ในกิจกรรมถัดไป ก่อนจบสำหรับวันนี้ให้ลองยิ้มให้กับตัวเองเล็กๆ ขอบคุณร่างกายและจิตใจที่ให้โอกาสได้พักและฟื้นฟู และค่อยๆเปิดตาอย่างช้าๆค่ะ พร้อมรับกับความสงบความเบาสบาย ขอบคุณที่ฝึกโยคะด้วยกันในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะรู้สึกผ่อนคลาย และอย่าลืมกลับมาฝึกซ้ำได้ทุกเวลาที่ต้องการค่ะ Namaste.